สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ประกาศชัดคดีแตงโม สส.เต้มงคลกิตติ์ประกาศชัดถึงคดีแตงโมนิดาหลังหาหลักฐานสุดชีวิต จากกรณีสส.เต้หรือนายมงคลกิตติ์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องให้ดำเนินการหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดา โดยเฉพาะล่าสุดที่ปล่อยคลิปหลักฐานใหม่อ้างว่าเป็นแตงโมว่ายน้ำอยู่กลางเจ้าพระยาและมีคนหาปลาไปพบแต่ไม่ช่วย ล่าสุดนายมงคลกิตติ์สส.พรรคไทยศรีวิไลย์ประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวขอจบหน้าที่คดีแตงโมชั่วคราวให้เป็นหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมโดยมีข้อความว่า จบหน้าที่ชั่วคราวเตรียมเปิดศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมพรรคไทยศรีวิไลย์เร็วๆนี้รับเรื่องทุกเรื่องของประชาชน 77 จังหวัด ส่วนคดีน้องแตงโมผมได้ทำหน้าที่ผู้แทนและภาคประชาชนประชาสังคมมาพอสมควรแล้วได้มอบพยานหลักฐานไปประกอบข้อสังเกตต่างๆแห่งคดีพร้อมเป็นพยานในคดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อแตงโมครอบครัว FC ประชาชนไปพอสมควรแล้วต่อไปคงเป็นหน้าที่ของตำรวจและเจ้าหน้าที่ตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีหน้าที่โดยตรงกับคดีนี้ที่จะต้องตอบสังคมให้ได้ส่วนผมจะไปทำหน้าที่ผู้แทนประชาชนตามเดิมในเรื่องอื่นๆของประชาชนที่เข้ามาให้รับผิดชอบช่วยเหลือนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ